ก่อนที่การชุมนุมของคนเสื้อแดงจะเริ่มขึ้นในวันที่ 5 เมษายนบนถนนอักษะ matichon tv ได้พูดคุยกับนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการนปช.ถึงแนวคิดในการแสดงพลังที่เริ่มขยับเข้าใกล้เมืองหลวงแม้ว่าจะยังไม่ถึงใจกลางย่านธุรกิจหรือสถานที่ราชการ ณัฐวุฒิบอกว่าฝ่ายตรงข้ามพยายามที่จะตั้งรัฐบาลนอกกฎหมายขึ้นมาให้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้โดยส่วนตัวประเมินว่าฝ่ายตรงข้ามไม่คาดหวังความสำเร็จจากการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณและกระบวนการทำงานขององค์กรอิสระแล้วแต่กำลังหันมากดดันกองทัพให้เดินไปสู่การรัฐประหารดังนั้นคนเสื้อแดงจึงจำเป็นจะต้องแสดงพลังในจังหวะเวลานี้ เลขาธิการนปช.กล่าวถึงการที่ฝ่ายอำมาตย์มองฝ่ายประชาธิปไตยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาต่างๆว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่ยอมรับความเป็นจริงและไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลง
เป็นธรรมดาของการสู้กันทางการเมืองนะครับไม่ว่าฝ่ายไหนก็จะต้องบอกว่าตัวเองชอบธรรมกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะอมาตยาธิปไตยซึ่งมีอิทธิพลเหนือบ้านเมืองนี้มายาวนาน จริงๆสถานะของพวกเขาก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายนะครับเพียงแต่มันเริ่มต้นจากเขาสูญเสียความมั่นใจที่เคยมี เพราะประชาชนระดับล่างเนี่ยเติบโตขึ้น เข้มแข็งขึ้น แล้วก็แสวงหาพื้นที่ตามสิทธิของตัวเองมากขึ้น บังเอิญว่า ไอ้พื้นที่ที่เขาแสวงหาเนี่ย ดันเป็นพื้นที่ที่ระบอบอมาตยาธิปไตยครอบครองอยู่ พวกเขาก็เลยรู้สึกขาดความมั่นใจ ถ้าเข้าใจสภาพของความเป็นจริงเนี่ย ก็จะรู้ว่า ประชาชนระดับล่างที่เติบโตขึ้นมาเขายังไม่ได้ไปรุกรานอะไรท่านเลยนะครับ เพียงแต่เขากำลังเริ่มส่งเสียง ว่ามือเท้าที่ท่านยื่นมาในพื้นที่ของเขาเนี่ย ช่วยหดกลับไปได้ไหม ไปอยู่ในพื้นที่ของท่านเพื่อเขาจะได้ใช้ที่ว่างเหล่านั้นเนี่ยเติบโตขึ้นมาบ้าง เท่านั้นเอง ดังนั้นฝ่ายอมาตยาธิปไตยที่จะไปใส่ร้ายกล่าวหาประชาชนต่างๆอย่าไปทำเลยครับ ไม่ใช่ประชาชนเปลี่ยนไป แต่เป็นพวกท่านนะไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลง
ณัฐวุฒิยังเสนอทางออกให้มีครม.ที่มาจากหลายภาคส่วนแต่นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งจากนั้นจึงทำการปฏิรูปประเทศก่อนยุบสภาและเลือกตั้งตามกติกาใหม่ภายใน1 ปี โดยเชื่อว่าวิธีนี้จะทำให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ในสถานการณ์ที่ไม่มีฝ่ายใดได้ชัยชนะเบ็ดเสร็จเพื่อเป็นการเอาชัยชนะมาบริหารร่วมกันโดยคำนึงถึงประโยชน์และสันติภาพของประเทศเป็นสำคัญ ทีมข่าวการเมืองรายงาน